สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ยังคงเป็นประเด็นที่ได้จาก Twitter อีกเช่นเคยนะฮะ ผมไปเจอจากทวิตของคุณนั้นนี่นะฮะ แอนดริวเอซิสวันนี้นะครับกระแดดนะ <laughs> เอซิสวันนี้เป็นนักเขียนนะครับ นักเขียนหนังสือหุ้นนะครับหนังสือเกี่ยวกับการเทรดเนี่ย เป็นหนึ่งในนักเขียนที่ติด bestseller แทบทุกเล่มที่เขียนฮะ งานเขาก็จริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เขียนได้แบบบางๆเบาๆมากครับ เพียงแต่ว่าเขาเขียนไม่เยอะ มีอยู่ประมาณไม่เกินร้อยหน้าครับร้อยหน้าก็หน่อยๆนึง อาจจะไม่ถึงก็ได้ส่วนใหญ่ไม่ถึงร้อยร้อยหน้าครับ แต่ด้วยความที่เขาผมผมผมเคยซื้อมาอ่านนะหลงซื้อมาอ่านแต่ราคาไม่แพงอะราคาประมาณสักเหรียญนึงอะคือบางทีไม่เกินหนึ่งเหรียญนะซ้ำไปนะ คือหน้าน้อยขายถูก แล้วก็ตั้งชื่อได้น่าสนใจอ่าเนี่ยใช่หลักการกลยุทธ์ที่เขาใช้นะ ก็ถือว่า work ครับ work เพราะติด bestseller แล้วก็มียอดซื้อถล่มทลายครับ เป็นหมื่นๆนะ เป็นหมื่นๆก๊อปปี้เลยครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เป็นหนึ่งในนักเขียนขั้นเทพครับ เป็นนักเขียนและเป็นนักเขียนขั้นเทพนะฮะเขาก็ได้ทวีตสิ่งเนี้ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้นักเทรดได้กำไรนะครับ ผมเห็นว่าน่าสนใจดีจึงตั้งชื่อหัวข้อว่า อะไรกันแน่ที่ช่วยให้นักเทรดได้กำไรสม่ำเสมอผมผมเพิ่มเติมว่าสม่ำเสมอเพราะว่าได้กำไรมันใครก็ทำได้นะบางครั้งนะแต่ว่าถ้าทำได้บ่อยเนี่ยผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนส่วนใหญ่นะครับ และผมก็มีการติ่งท้าทายว่าหนึ่งเนี่ยปลองนะเม่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบผิดครับปลสองนะ ถึงคุณตอบถูกก็ตามนะ ไม่พอครับ ไม่พอ มันก็แบบที่ย้อนแย้งได้เหมือนกันนะฮะ มาดูกันครับว่าเขาแยกเป็นสองวงกลมนะครับ วงกลมแรกนี่มีสี่ มีสี่ปัจจัยนะครับ วงกลมที่สองเนี่ยนะ มีอยู่หกปัจจัยด้วยกันนะครับ วงกลมแรกครับ นี่เป็นวงกลมที่ทางเขาบอกว่านักเทรดส่วนใหญ่เชื่อว่าช่วยให้เขาทำกำไรได้สม่ำเสมอนะครับ นี่แหละ ไอ้ช่องนี่แหละ ไอ้วงกลมแรกที่มีสี่อันนี้ที่ผมมองว่าเป็นเม่าครับ เม่าจะมองเนี่ยว่า ปัจจัยที่ทำให้เขาได้กำไรจากการเทรดก็คือ หนึ่ง technical analysis ครับ สอง signal สาม indicator และก็สี่ทำงานหนักครับนะฮะ technical หนึ่งนะ สอง signal สาม indicator สี่ทำงานหนัก เห็นไหมครับว่า สามอันแรกครับ technical analysis signal indicator เนี่ยเป็นกลยุทธ์การซื้อการขายนะครับ ที่เหลือคือ hard work คือว่า hard work นี่ผมตีความว่าคงเป็นการทำการบ้านหาหุ้นนะครับ เราคิดเช่นนี้ครับ นี่แหละที่ผม ฟันธงเลยว่านักเทรดมือใหม่ นักลงทุนมือใหม่ส่วนใหญ่คิดแบบนี้เหมือนกันฮะ ทำไมผมถึงเชื่อว่าส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดแบบนี้เพราะว่า เราล้วนถูกดึงดูดให้เข้ามาเทรดด้วยความโลภครับ ไม่มีหรอกคนที่เข้ามาเทรดด้วยความที่อยากพัฒนาตัวเองจังเลย อยากจะเป็นคนที่ บรรลุธรรม อยากเป็นคนที่แบบ อ่าอะไรก็ตามอ่ะที่มันดูดีไม่ใช่หรอก <laughs> ผมผมเดานะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงผมเองนะ รวมถึงผมเองด้วย ผมก็เข้ามาด้วยความโลภครับ <laughs> นี่ความจริงนะ ถึงจุดหนึ่งครับ พอเราพยายามด้วยความโลภไม่ไม่ไหวแล้วเราเราถึงมีเหตุผลที่สวยงามว่าผมอยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองมันเป็นอะไรที่ตามมาทีหลัง <laughs> จริงๆแล้วทุกคนนะผมฟันธงนะ เราเข้ามาด้วยความโลภดังนั้นเนี่ย เราจึงเชื่อไงว่า อีกอย่างนึงเรามีความเชื่อหนึ่งว่าที่เราโลภเพราะว่าอะไร เราได้ไปอ่านหนังสือมาใช่ไหมเราไปอาจจะไปฟังบทสัมภาษณ์มาอาจจะไปแล้วก็ตามรับสื่อสารอะไรสักอย่างมาที่บอกว่า มีคนที่ได้เงินจากการเทรด ก้อนใหญ่มากใช่ไหมฮะ มีคน ที่ลงทุนหรือเทรดได้กำไรก้อนใหญ่มากอ่านี่เป็นสิ่งที่ดึงดูดเราให้เกิดความโลภและอยากเข้ามา มันคล้ายการตื่นทองฮะ การเทรดได้กำไรก็เหมือนการตื่นทองครับ ในยุคตื่นทองนั้น คนที่ออกมาจากการผจญภัยออกไปจันออกไปหาทองเนี่ยนะ ผมตีนะก็เหมือนนักเทรดแหละครับมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกได้กำไรนะแต่ได้มาแล้วก็โอ้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต มีการลือมีการอะไรต่างๆนานานะ ดึงดูดให้คนจำนวนมาก เดินออกป่าครับออกไปยังดินแรงดินแดนที่มัน ดินแดนที่มันรกร้างว่างเปล่าเพื่อขุดทองครับ แต่ คนที่จะได้ทองมาก็มีนิดเดียวเองครับ แต่มันก็อะไรครับตื่นเต้นไงโอ้เนี่ยตื่นเต้นได้กำไรมากมายจากการเทรดนะเหมือนตื่นทองครับ <laughs> คนมาเทรดก็เหมือนคนที่ตื่นทองครับ เราเข้าไปด้วยความคาดหวังว่าเราจะเจอทองไง เราถามว่าเฮ้ยทองอยู่ไหน ใช่ไหมทองอยู่ไหนเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ขุดทองอ่า เนี่ยฮะนะครับว่า ทองอยู่ไหนกันนะฮะ Technical Analysis ครับ Signal Indicator คืออะไรเครื่องมือในการขุดทองไงอ่า Hard work คืออะไรครับออกเดินทางครับทำงานเยอะๆทำงานไม่ทำงานแบบไม่พักไม่ผ่อนเนี่ยทำงานมากกว่าคนอื่นเราคิดว่าแค่นี้มันเพียงพอสำหรับการได้ทองมาครับแต่เป็นครับ น้อยคนนักที่จะกลับมาพร้อมทองครับส่วนใหญ่มักจะ ตายครับไปตายไปไปตายในดินแดนที่มันรกร้างว่างเปล่านะครับหาทองไม่เจอแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะครับ การเทรดก็เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่เจอทองคุณก็ปางตายพูดง่ายๆนะอาจจะต้องโอ้โหดิ้นรนด้วยการขาดทุนดิ้นรนด้วยการแบบว่าหมดตัวหนัก เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ฮะมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งครับที่เขาสำเร็จครับเขาเกือบตายในระหว่างการขุดทองครับแล้วเขาก็หาทองเจอครับอะไรล่ะที่ทำให้คนที่เขาเออเนี่ยเขาเจอทองในขณะที่คนอื่นไม่เจอทองเนี่ยไม่ได้ทองเนี่ยเพราะอะไรครับมันมีบางอย่างที่คนผู้ชนะคนที่ผู้ชนะแล้วกับผู้แพ้นะผู้ชนะเจอทองผู้แพ้ไม่เจอทองนะผู้ชนะเนี่ยเขาเจอทองเขามีอะไรที่พิเศษกว่าคนที่เป็นผู้แพ้บ้างเขาไม่ใช้สี่ตัวนี้ครับเขามีเป็นหกตัวด้วยกันครับโดยนะครับโดยเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะ Technical Analysis Signal Indicator เขาอยู่ที่ตรงนี้ครับ Predefine Edge Edge ก็คือว่ากระบวนการที่ทำซ้ำและได้เงินครับเห็นไหมครับว่าสามข้อเนี่ยเขาอยู่นี่ฮะ Hard work อยู่ไหนครับ Hard work อยู่ที่นี่ฮะ Laser Focus Learning Curve ครับเรียนรู้และพัฒนาครับเรียนรู้และพัฒนาคือไม่ได้ hard work เพียงเพียงแค่การทำการบ้านหาหุ้นนะครับแต่เป็นการนะครับเรียนรู้จากความล้มเหลวแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของการพัฒนาการการเทรดให้มันคือจากคือเราเข้ามาเราก็แพ้แล้วล่ะนะเริ่มเริ่มจากการเป็นผู้แพ้เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ความผิดพลาดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจนกระทั่งเป็นผู้อยู่รอดอยู่รอดแล้วก็พัฒนาจนกระทั่งเป็นผู้ชนะครับเนี่ยจากนั้นมีอีกครับคืออะไรครับ psychology ครับจิตวิทยาที่มันเหมาะสมครับจิตวิทยาที่เหมาะสมกับการเทรดครับคืออะไรครับก็คือการเข้าใจธรรมชาติของการเทรดเข้าใจธรรมชาติของตลาดเลยนะหนึ่งเข้าใจธรรมชาติของตลาดสองเข้าใจธรรมชาติของตัวเองครับสำคัญนะครับต่อมาคือ risk management ครับนี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงว่ามันจำเป็นครับผมเองนะพูดง่ายว่าผมเองก็นึกไม่ถึงในช่วงแรกๆนะ สามสิบ ปีแรกนึกไม่ถึงครับเพราะผมเชื่อว่าเฮ้ยถ้าฉันมีสัญญาณที่ดีนะถ้าฉันมี indicator ที่ดีนะก็ไม่เสี่ยงนะนี่ฉันก็จัดต่อไปฉันก็ซื้ออย่างหนักสิเป็นความเชื่อที่ผิดครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนี่ยฮะเราไม่ได้นึกถึงสิ่งที่เรียกว่า think in probability ครับเราลืมมองว่าผลลัพธ์การเทรดนั้นมันคือความน่าจะเป็นแปลไทยเป็นไทยความน่าจะเป็นคือว่ามันมีทั้งโอกาสคิดถูกและคิดผิดครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรครับ มีสัญญาณที่ดีครับ สัญญาณ buy signal นั้นเนี่ยที่โอที่ว่าหนังสือตำราบอกว่าเนี่ยถ้ามีสัญญาณนี้แล้วโอกาสได้กำไรสูงมาก เราคิดไปเองว่ามันจะ work ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับ ความ work ของสัญญาณนะ โดยส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าคุณไม่คิดในแง่ของความน่าจะเป็นนะ คุณก็จะไม่มี risk management ครับ พอคุณไม่มี risk management ปั๊บ เละครับ ขาดทุนหนักครับ ที่สำคัญนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือว่าคุณต้องมีอะไรครับ discipline ฮะมีวินัยครับ มีวินัย เพื่อที่จะสร้างนิสัยที่มันถูกต้องในการเทรดครับนี่ฮะ นี่เป็น อ่าเรียกอะไรปัจจัยที่นักเทรดส่วนใหญ่นึกไม่ถึงนะครับ ว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้นะครับ นักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นึกไม่ถึง ว่าคุณต้องมีวินัยนะ ต้องมีวิสัย ต้องมีนิสัยที่มันถูกต้องนะ ต้องมีระบบที่ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอนะ ต้องคิดในมุมของความน่าจะเป็นนะ ต้องเข้าใจนะว่ามันมี learning curve ต้องให้เวลาตัวเองในการเรียนรู้พัฒนา จากเม่าผู้แพ้ เป็นเม่าผู้อยู่รอดแล้วก็เป็นเซียนผู้ทำเงินอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีจิตวิทยาเกี่ยวกับการเทรดจิตวิทยากับตัวเองที่มันถูกต้องเหมาะสมและที่สำคัญคือต้องมี risk management ครับ แต่แต่แต่อีกครั้งหนึ่งที่ผมบอกปลสองคือทำไมแค่รู้เนี่ยก็ยังไม่พอครับ ผมเองรู้นะ ว่าต้องมี หก เรื่องนี้แต่ผมยังไม่ได้กำไรอย่างสม่ำเสมอและยั่งยืนเลย เพราะอะไรครับ ผมทำไม่ได้ครับ ผมทำไม่ได้ ผมยังคือผมรู้ว่าต้องมี psychology ที่ดีนะ ต้องมี discipline ต้องมีวินัยนะ ต้องเข้าใจ learning curve นะ ต้องคิดในมุมของว่าจะเป็นนะ ต้องมี edge นะ ต้องมี risk management แต่ว่าปัญหาคือว่า มันไม่ลงตัวอย่างง่ายๆครับเนี่ย ตรงนี้ฮะ คุณต้องพึ่งพาหรือว่าคุณต้อง คุณยังต้องอยู่ในร่มเงาของ learning curve ต่อไปครับ ถ้าคุณยังรู้ไม่จริงนะครับ ถ้าระบบคุณยังไม่ลงตัว คือระบบไม่ลงตัวหมายความว่า ระบบมันได้แต่ว่าใจคุณยังไม่นิ่งพอ คุณยังหาความลงตัวในในการซื้อในการขายในการ take profit ในการบริหาร risk reward ที่ไม่ดีพอ คุณไม่รู้ว่า position sizing ไหนที่ดีพอ คุณไม่รู้ว่าตลาดแบบไหนที่มันดีกับคุณเนี่ย แบบเนี้ยคุณยังตกอยู่ในร่มเงาของ learning curve คุณยังไป คุณยังไม่ผ่าน learning curve ครับ นี่ฮะที่ผมบอกว่าทำไมถึงแม้คุณจะรู้ว่ามันมี หก ส่วนเนี่ย ก็ยังไม่พอครับ เวลาครับ เวลาไม่มีใครเอาชนะเวลาได้ครับ ถ้าคุณรู้แล้วครับ ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น Hard work สำคัญนะ แต่ต้อง hard work ด้วยนะครับ ด้วยการ ใจเย็นกับตัวเองครับ ค่อยเรียนรู้ ค่อยพัฒนา ค่อยๆแบบปรับปรุงปรับแต่งให้มันดีขึ้น ผมว่านะ ที่สุดแล้วอะ การลงสนามที่มีคุณภาพครับ จำนวนมาก ก็มีผลนะ แต่ว่า มันต้องมากพอในการทำในสิ่งที่มันมีอิทธิพลต่อการปรับเปลี่ยน มุมมองปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนวิธีทางวิธีการให้มันดีขึ้นให้เหมาะสมครับ ให้เวลาจริงๆให้เวลานะที่สำคัญทำไมรู้แล้ว ไม่พอเพราะว่า เรา กำลังดูถูกเวลาครับ นะครับให้เวลาตัวเองนะครับในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจนกระทั่งทุกอย่างลงตัวผมว่าถ้าลงตัวนะทุกอย่างคลิกนะ ความสำเร็จจะมาเองครับและคุณจะไปได้ไวด้วยนะครับเท่านี้นะครับขอให้ท่านโชคดีในการเทรดเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ